สวัสดีครับ กับผมอดิศร เพียงเกษ ตอนเช้าๆของวันอาทิตย์ที่ 24 พฤษภาคม 2563 ออกกำลังเช้าๆครับกับเพื่อนบ้านนะครับ ก็ถือว่าเป็นกิจวัตรประจำวัน ที่จะต้องเรียกเหงื่อ ด้วยตัวของคุณเอง มีเงินก็ซื้อเหงื่อ มาทานสักขวดไม่ได้นะ <laughs> สุขภาพดีไม่มีขาย ต้องทำเอง วันนี้ครับผมอ่านเช็คข่าวในโซเชียลแล้ว ตกใจเรื่องหนึ่งครับ ว่า พลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาเนี่ย ได้เป็นแชมป์ครับ แชมป์ในการกู้เงินครับ มากที่สุด นับตั้งแต่ตั้งประเทศสยามและประเทศไทย กู้เงินไปทั้งหมด เป็นหนี้สาธารณะ ถ้ารวมกับพรก.กู้เงิน ที่จะเข้าสภาอีก1 ล้านล้านก็จะเป็น 8.8 ล้านล้านบาท โอ้โหท่าน อย่าเพิ่งเป็นลมนะครับ เราชื่นชมยินดี กับนักรัฐประหาร มาบริหารประเทศ6 ปี สร้างหนี้ให้แก่ ประชาชนชาวไทย สร้างหนี้ให้แก่ลูกหลาน ถึง 8.8 ล้านล้านบาท ถามต่อไปว่า 8.8 ล้านล้านบาทนั้น ใครจะเป็นผู้ใช้หนี้ครับ ก็ประชาชนชาวไทยนี่แหละ ดีใช้เวลากี่ปีครับ78 ปี <laughs> ฟังดีๆนะครับ78 ปี ถึงจะใช้หมด เพราะพรบงบประมาณประจำปีต่างๆ ก็จะมีงบใช้หนี้ ซึ่งรัฐบาล ได้กู้ไว้ ใช้หนี้ปีละแสนสองแสนนะครับ ตัวเลขกลมๆ ก็ถือว่าเป็นฝีมือ ของการบริหารงานของทหาร จากการรัฐประหารครับ เดี๋ยวนี้ทหารเป็นที่รังเกียจนะครับ เจ้าหนี้ของบริษัทการบินไทย ซึ่งเดี๋ยวนี้จะเข้าสู่แผนการฟื้นฟู ตามกฎหมายล้มละลาย เจ้าหนี้การบินไทยบอกว่า ในบอร์ด ในคณะกรรมการบริหารของการบินไทยต่อไปเนี่ยอย่าเอาทหารมานั่ง <laughs> โอ้เพิ่งรู้ตัวเหรอครับ เขาบอกว่า เหตุผลอะไรก็พี่น้องประชาชนคิดเอง ผมได้คิดไปไกลครับ ไม่ใช่เพราะบอร์ดการบินไทยนะครับ ประเทศไทยบอร์ดใหญ่ในคณะรัฐมนตรีก็ไม่ควรมีทหาร ทหารอย่างพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาเนี่ย เป็นทหารที่ไม่สง่างามครับ ยึดอำนาจเขามา แล้วยังทำกลาง ทำ บริหารราชการแผ่นดินพรกฉุกเฉินเดี๋ยวนี้มันไม่ฉุกเฉินแล้ว คนเสียชีวิตแทบจะไม่มีแล้วครับ มาจากต่างประเทศเท่านั้นนะครับโควิด -19 คุณยังยืด อายุพรกไป โดยใช้คำว่าคาดการว่าจะเกิดขึ้นพรกฉุกเฉินนั้นมันใช้คาดการไม่ได้นะ มันต้องเป็นเรื่องที่แน่นอนเกิดขึ้นจริง คุณเป็นพรบเป็นพรกโทษครับ พรกปิดปากประชาชน ทำให้ประชาชนไปไหนมาไหนไม่ได้ โดยเสรีภาพของเขา น่าคิดนะครับ ปล่อยให้ คนที่ไม่มีประสบการณ์ ปล่อยให้อำนาจ นิยมจากการรัฐประหารนี่มาปกครองประเทศ78 ปี แม่พวกเป่านกหวีดหายไปไหนครับ สมัยก่อนคุณยิ่งลักษณ์ชินวัตรจะกู้เงิน 2.2 ล้านล้านมาสร้างรถไฟความเร็วสูง ก็ทำไม่ได้ครับ เดี๋ยวนี้6 ล้านล้าน8 ล้านล้านจะสร้างได้หรือเปล่า ตุลาการรัฐธรรมนูญศาลรัฐธรรมนูญก็บอกว่า ให้ไปทำถนนลูกรังให้เป็นลาดยางก่อน <laughs> ทั่วประเทศ คือสายตาสั้นหมดนะครับ ของคุณยิ่งลักษณ์ก็ทำไม่ได้ ผมก็อยากถามหาพวกเป่านกหวีดทั้งหลายออกมาเป่านกหวีดกันได้แล้ว เป่านกหวีดขับไล่ประยุทธ์ได้แล้วครับ 8.8 ล้านล้านเนี่ยพวกคุณก็เป็นหนี้เหมือนผมนี่แหละ ไม่ได้มีศักดิ์ศรีอะไร แล้วคราวนี้ ในการฟื้นฟูการบินไทย ก็ได้ยินข่าวว่าจะตั้ง วิษณุคลุมเครือ <laughs> ศรีธนญชัยเราเนี่ยนะครับ เป็นประธาน ในการที่จะไปพิจารณา ในการฟื้นฟู มีพีรพันธ์สาลีรัตนพิพาท นะครับ อดีตประชาธิปัตย์วันนี้ลาออกไปอยู่กับประยุทธ์ มีถาวรเสนเนียมครับ มีปลัดกระทรวงการคลังและผู้ในการสนช. สำนักงานจราจรเนี่ยนะครับ ไปดูการแผนฟื้นฟู คุณถาวรเสนเนียมเนี่ยครับ การบินไทยนะครับ ฟังดีๆนะครับจำได้ไหมครับ คุณถาวรเสนเนียมเลยนะ เป็นคนไปปลุกระดมให้พวกการบินไทยมาเป่านกหวีด มาสนับสนุนเขา การบินไทยยิ้มล่านะครับบริจาคเงิน ยาวเฟื้อยเลยครับ มอบให้คุณสุเทพเทือกสุบรรณคุณถาวรเสนเนียม ทีนี้ถาวรเสนเนียมเป็นรัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงคมนาคมครับ คุณถาวร ไปหลอกให้พวกท่านสนับสนุนกปปส.เดี๋ยวนี้กปปส.ฆ่าการบินไทยซะเองครับ <laughs> รู้กันหรือยังครับ ตาสว่างกันหรือยัง นะอันนี้ไม่ใช่ได้ทีมาซ้ำเติมนะครับ เป็นแต่เพียงพูดประเด็นว่าเขาไม่ต้องการให้ทหาร ไปนั่งในบอร์ด บริหารในรัฐวิสาหกิจต่างๆไม่ใช่เฉพาะการบินไทยนะครับท่านผู้ชมครับเกือบทุกบอร์ด ของประเทศเนี่ย มีทหารไปยุ่มย่ำ ไปอยู่ในบอร์ดต่างๆเกือบจะ 100% ไม่มีบอร์ดไหนที่ไม่มีทหารครับ ประเทศมันถึง ล้าหลัง ประเทศ เอาคนที่ไม่รู้เรื่องไปอยู่การไฟฟ้า <laughs> เอาทหารที่เคยรบไปเป็นทหารราบไปดูไฟฟ้า ไปดูการประปา ไปดูการรถไฟ โอ้ครับมันก็เจ๊งกับเจ๊งไปแล้วครับ ไม่เคยเห็นรัฐวิสาหกิจใด ที่ทหารเข้าไปแล้วได้กำไรเป็นกอบเป็นกำครับธุรกิจสีเทาก็เรียกร้องกันมาเยอะนะครับ ธุรกิจสนามมวยลุมพินี นี่แหล่งทำมาหากินของทหารเลยนะ ได้ยินข่าวว่าเขาจะเปิดให้ต่อยไวนะไวๆนี้นะ จวนแล้ว ลุมพินีแหละเป็นแหล่ง แพร่เชื้อโควิด -19 เที่ยวนี้ ถามหน่อยว่า รายได้ทั้งหมด เอาไปไหน รายได้จากสนามกอล์ฟเอาไปไหน นะ เป็นธุรกิจสีเทาที่อาศัยข้าราชการอาศัย ตำแหน่งหน้าที่อาศัยเครื่องแบบ แต่งตัว มาทำ ธุรกิจสีเทาภายในกองทัพ เขาถามหาจนป่านนี้ก็ไม่ได้รับคำตอบครับ เพราะฉะนั้นความเชื่อถือในวงการทหาร มันทรุดหนักนะครับ อันนี้ต้องขอโทษทหารอาชีพ ที่เป็นทหารประชาธิปไตยซึ่งผมเชื่อมั่นว่ามีเยอะนะครับ ก็แสดงว่าภาพลักษณ์ของพวกท่าน ไม่ดีซะแล้ว เขาไม่ต้อนรับให้นั่งในรัฐวิสาหกิจครับ ก็อยาก ให้โฆษกรัฐบาล หรือคนรับผิดชอบมาประกาศชื่อ รายชื่อของบอร์ดรัฐวิสาหกิจต่างๆดูซิว่าทหารนั่งอยู่ที่ไหนอย่างไรนะครับ เพื่อจะ ขับไล่ พวกบอร์ดพวกนี้ออกไปจากตำแหน่งเสีย นำเศรษฐกิจของชาติบ้านเมือง มาสู่ความเจริญ ขาหนึ่งเศรษฐกิจไปไม่ได้เพราะมีพรก.โควิด -19 อยู่ ชีวิตเป็นปกติก็ลำบาก เลื่อนระยะเวลาไปอีกเป็นเดือน มิถุนา30การเลือกตั้งที่เลือกตั้งซ่อมอยู่ที่ จังหวัดลำปางวันที่20มิถุนาก็ต้องเลือกตั้งซ่อมภายใต้พรก.ฉุกเฉิน <laughs> มันยุ่งเหมือนกันนะครับ โอ้มันเป็นเรื่องเป็นราว ติดพันกันไปหมดครับ ครับวันนี้ก็ขอบ่นแค่นี้ครับ สวัสดีครับ